สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรจะมารีวิว Essential Oil บำบัดค่ะ นั่นก็คือการบำบัดความเครียดด้วยกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ คนส่วนใหญ่ในนี้ใช่ไหมมันจะรู้สึกว่ามีภาวะเครียดมากขึ้น โดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ ก็จะอยู่แต่ที่บ้าน และอย่างเงี้ยพออยู่ที่บ้านเราก็จะเกิดความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว แพรก็เลยมีวิธีนี้มาช่วยบำบัดความเครียดค่ะ นั่นก็คือการใช้กลิ่นหอมช่วยบำบัดความเครียด เป็นกลิ่นของตะไคร้หอม มะนาว แล้วก็มะกรูดค่ะ แบบแรกเนี่ย สบายใจได้ทำไว้เป็นแบบเหมือนยาดมค่ะ นี่คือแพ็กเกจนะคะ นี่จะเป็นลูกกลิ้งแบบนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะทุกคน อารมณ์มันจะเหมือน น่าจะเป็นยาดมนะ ที่เอาแบบไว้ใช้ดมแบบแก้วิงเวียนอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า จะลอง ทาข้อมือก็ได้ เดี๋ยวแพรลองดมก่อนนะว่ากลิ่นมันเป็นยังไง โอ้ อุ้ยทุกคนมันเป็นกลิ่นตะไคร้จริงๆค่ะทุกคน ออกมิ้นท์ด้วยนะ มันเหมือนเป็นยาดมที่มันทำให้ดมแล้วมันรู้สึกสดชื่นนะคะทุกคน โอ้ ต้องลองทาข้อมือแหละ กลิ้งลงไปอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ กลิ่นดีมาก มันเหมือนมีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วมันเหมือนแบบให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายจริงๆนะ นี่ไม่ได้เวอร์นะคะ แบบ พอดมเข้าไปแล้วมันสดชื่นเลยอะสามารถจะแต้มตามผ้าเสื้อผ้าหรือว่าตรงหมอนข้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาดมเราจะได้แบบรู้สึกผ่อนคลายเวลานอนนี้นะคะ หรือว่าออกไปข้างนอกก็พกติดตัวได้นะคะมันพกพาได้ง่ายอะเพราะว่าขวดมันก็เล็กอะค่ะ โอ้แต่ส่วนตัวแพรชอบกลิ่นนี้นะ แพรรู้สึกว่า มันเป็นแบบตะไคร้จริงๆ แล้วก็แบบมีความมะกรูดมีความมิ้นท์นะคะ เนี่ยตอนเนี้ยกลิ่นยังติดจมูกอยู่เลยค่ะ แพรก็จะมารีวิวตัวนี้ นี่ก็คือกลิ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอันนี้สำหรับ หยดกับเทียนหอมโดยเฉพาะค่ะ เอาไว้สำหรับก่อนนอนที่เราสามารถจุดเทียนหอมในห้องได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาหยดได้นี่ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นกลิ่นบำบัดนะคะ ตะไคร้หอมมะนาวมะกรูดเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ แพรก็จุดเทียนหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไป เราจะใส่ น้ำเปล่า ใส่แค่นิดเดียวนะคะ แพรจะหยดแค่ประมาณ 2-3 หยดนะคะ กลิ่นจะเหมือนตัวยาดมเลยนะคะ แต่ว่ามันจะไม่มีความมิ้นท์ตัวยาดมที่ใส่เหมือนกลิ่นมิ้นท์เข้าไป เพราะว่าเหมือนอยากจะทำให้สดชื่น แก้วิงเวียนนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแนวแบบว่า จุดในห้องแล้วก็สามารถทำให้นอนหลับสบายได้ค่ะลองหยดเลยนะคะ ผสมกับตัวน้ำที่แพรเพิ่งเทใส่ไปเมื่อกี้นะคะ2โอเค2 3นะพอหยดเสร็จแล้วเราให้เทียนนี้มันระเหยขึ้นมานะคะงูนี่แพรเพิ่งหยดนะคะ แต่กลิ่นมันเริ่มขึ้นมาแล้วอะอู้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นตะไคร้มะกรูดชัด กลิ่นชัดมากค่ะทุกคน เหมาะสำหรับที่จะเอาไปตั้งไว้ในห้องนอนนะคะ จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือหรือว่าจะเป็นโต๊ะข้างเตียงก็ได้ค่ะ เวลาที่เราอยากรู้สึกจะพักผ่อนนี้ เราก็สามารถจุดตัวนี้ได้เลยนี่นะคะ สบายใจกลิ่นบำบัดค่ะ แพรแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากจะทำให้รู้สึกแบบรู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวามากขึ้น ปลุกพลังชีวิต คลายเศร้าคลายเหงานะคะ แนะนำตัวนี้เลย นี่ชอบอะ เนี่ยกลิ่นยาดมก็ยังอยู่ที่ข้อมืออยู่เลย ดมแล้วรู้สึกว่าสดชื่นมากค่ะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย